นี่มันอะไรกันเนี่ยอู้อ่านไม่ออก คุณได้ยินเสียงแต่ฟังไม่ออกว่ากำลังพูดอะไรอยู่ เมลเกต พยายามตั้งใจฟังให้ดีนะ ฟังสิ่งที่ฉันจะพูดให้ดีนะ ดีมากฟังแบบนั้นแหละ เอาละตั้งใจฟังให้ชัดๆนะ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ จงไปหาหนึ่งในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่บนเกาะแห่งนี้ นี่คือตัวอย่างต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นที่หนึ่ง และนี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ถ้าหากไปถึงแล้วก็ให้แตะตรงที่แท่นศิลานะ เพื่อเรียกให้สิ่งนั้นออกมา แต่ว่าจะคืออะไร เดี๋ยวนายไปดูเอาเองแล้วกัน เขาจะเปิดดวงตาให้กับนาย นายคือความหวังของฉันนะ ความหวังที่จะฟื้นฟูเกาะแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ เอาละตื่นขึ้นแล้วออกตามหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วเมลเกต อ้าวเราต้องไปตามหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จริงเหรอเนี่ย เออเมื่อคืนฝันแปลกๆเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ตรวจสอบแผ่นจารึกที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้องไปจริงๆสินะ แต่ก่อนไปมีจดหมายมาขออ่านก่อน ได้สปริงเกอร์มา ทางแลบกำลังตามหานักดำน้ำผู้มีความสามารถเพื่อช่วยเหลือเราในโครงการผู้สมัครทุกคน จะต้องผ่านการตรวจสอบความเข้ากันกับงาน โปรดมาที่ท่าเรือดำน้ำจากหลิงหวันหน้าทดลองสตาร์เลต โอ้อันนี้อะไรอ่ะ ยินดีด้วยคือ ที่ขึ้นถึง rank F เราได้เพิ่มหนังสือเล่มใหม่เข้าไปในคอลเลกชันของห้องสมุดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เราอยู่ rank F อยู่ไม่ใช่เหรอ ขึ้นมาถึง rank F คุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ เราเริ่มต้นที่ F ไม่ใช่เหรอ หนังสือที่เราได้ก็คือการทำไร่ การทำปศุสัตว์ การเก็บของป่า คู่มือเอาชีวิตรอด ช่างเครื่องมือ เอาเหอะไว้จะแวะไปที่ท่าเรือดำน้ำ แต่ก่อนอื่นขอเก็บผลผลิตก่อน มันฝรั่ง มันฝรั่ง นี่คือเงินทุนเราขอขายก่อน <laughs> ขอขุดตรงนี้ แล้วใส่สปริงเกอร์เข้าไปก่อน นี่ไง พอดีเป๊ะ ส่วนที่เหลือก็ รดน้ำ รดน้ำเสร็จแล้ว เราต้องไปหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ขอเอาไปแค่ที่จับแมลงก็พอแล้ว นี่ไงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงทางปากทาง ปากทางเข้าถ้ำ แตะสิ คุณไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ผมก็อ่านไม่ออกครับภาษาเลยเนี่ย ขอแตะหน่อย รูปๆคำๆขูดๆถูๆเลขที่ออก เอา ใครมา เออ คุณคือใครครับ อยาก วิ่งหนีเฉย ดูเหมือนว่าเราจะทำให้เขาตกใจนิดนึง quest ก็เลยเปลี่ยนไปฝันในตำนานดึกๆให้แกะความหมายเหรอไม่เอาไม่แกะไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวหาลิงนี่เดี๋ยวค่อยไปตอนกลางคืนแล้วกัน ตอนเช้าแบบนี้แมลงน่าจะออกมาเยอะเรามาหาแมลงกันก่อน แมลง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 เฮ้เบนสวัสดี เอา เบนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันชอบฤดูใบไม้ผลินะเพราะฉันจะได้ยินเสียงนกร้องคุยกันทุกวัน ฉันก็เหมือนกับกระรอกฉันชอบออกจากรังจิ๊บจิ๊บเพื่อส่งสัญญาณต้อนรับวันใหม่ เออนายคือกระรอกเหรอ จับแมลงไปเรื่อยๆตัวต่อ เฮ้ยได้มาใหม่เหรอตัวต่อเดี๋ยวต้องเอาไปบริจาคตัวต่อ ส่วนของจากขยะส่วนมากมันจะเป็นของดีปลาดาว <laughs> ได้ปลาดาวมาด้วย แล้วก็ผีเสื้อตัวนี้นี่ไงจับมาผีเสื้อลายไม้ ได้มาแล้วไม่รู้บริจาคได้ไหมเอามาก่อน เก็บเห็ดทัฟเฟิล เห็ดมอเรลโอเคไม่ใช่เห็ดทัฟเฟิล แล้วก็อุ้ย <laughs> จับไม่ได้ ว่าจะเนียนๆเข้าไปจับซะหน่อย เฮ้สวัสดียูริ ชามคนกินยาแก้แพ้หน่อยฉันไม่รู้จะบอกเขายังไงดีมันจะช่วยให้เขาดีขึ้นแน่เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปบอกให้ไหมครับ ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันไปบอกเขาเอง เออครับ ก่อนอื่นเอาของรอบเช้ามาบริจาคก่อนบริจาคตัวต่อได้หนึ่งตัว นอกนั้นก็คือกำไรของเราขายทิ้งอย่างเดียว เฮ้แซมฉันมาซื้อเมล็ดพันธุ์แล้ว ร้านค้าซื้อมาดอกเดซี่ทั้งหมด แปดดอกพอ หัวเมล็ดหัวผักกาดอีกแปด ซื้อมาเกินขายทิ้งดอกโบตานแปด แปด แปด เมล็ดมะฝรั่งแปดชิ้น ทำไมชอบซื้อเกินจังเนี่ย แครอทอีกแปดชิ้น นี่พอดี กระหล่ำปลีแปดชิ้น <laughs> ได้มาแค่หกตังค์ไม่พอตังค์เหลือสามสิบกว่าบาทแล้ว ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์พื้นที่สำหรับการเพาะปลูกของเรา กวาดกวาดออกกวาดออก ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ มามาขุดกันตรงนี้ใส่เข้าไปแปดชิ้นเสร็จแล้วเมล็ดก็หย่อนลงไป เฮ้ยลืมคาบหุ่นไล่กาก่อน บาลายแล้วบาลายแล้วหุ่นไล่กาหุ่นไล่กาเอามา สองสามสามตัว เออ <laughs> นี่ไงว่าแล้ว ไม่พอจุดไม่พอ อ่ะเอาใส่ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ โชคดีที่ตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่อะไร ใส่เข้าไป ตรงนี้ด้วย เหลืออีกจุดหนึ่ง คราฟมาอีกหนึ่งตัว โอเค พอดี ได้แล้วอุ้ยโชคดี ยังมีพื้นที่ว่างใส่ เมล็ดเราก็หย่อนไปเรื่อยๆ ปัญหาคือเราจะมีพลังงานพอสำหรับรดน้ำหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ย้ายสปริงเกอร์มาไว้ตรงนี้แล้วกัน น่าจะคุ้มที่สุดแล้ว ไม่งั้นก็ตรงนี้ก็ได้ คุ้มเหมือนกัน รดได้ทั้งหมดหกต้น พลังงานของเราทำไมมันเหลือน้อยขนาดนี้เนี่ย เอาเห็ดมา ของที่กินได้เอามา เอามา เอามา เอามาให้หมด เราจะกินทุกอย่างวันนี้ กินเห็ดก่อนเลย ดอกทิวลิป ดอกแดฟโฟดิล วาซาบิ ดอกคาโนรา ฟื้นมาตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แต่ลืมรดน้ำไปแปลงหนึ่ง ต้องมารด <laughs> เสียพลังงานอีกแล้ว รดไปทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอเค พอแล้ว ตอนนี้เราไปหาหลิงก่อนดีกว่า แต่เจอดอกไม้เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บแล้วไม่ทำอะไร กินอย่างเดียว ไม่ให้ใครแล้ว <laughs> ดอกไม้ โอ้ สวัสดี ฉันแค่กำลังมองดูทะเลอยู่นะ ไม่มีอะไรหรอก ตั้งแต่ที่น้ำมันมารั่วมา ทุกคนก็ลืมคิดถึงมหาสมุทรกันไปเลย ไม่สิ ฉันพูดผิดไป ทุกคนยังจะได้ เออ ยังไงดีล่ะ แค่ตอนนี้มันไม่มีปัญหาของพวกเขานะ เดี๋ยวพวกเขาก็มาจัดการมันเอง แค่คิดเฉยๆนะ แต่มันยังไม่สายเกินไปที่เราจะฟื้นฟูทะเลสาบแห่งนี้ แล้วก็เสียดายสาหร่ายที่มีค่าที่อยู่ใต้น้ำนั่น โอ้ยหงุดหงิดเว้ย เอ้ย พูดแล้วก็ท้อใจนะ ขอโทษทีนะ เธอมาตามจดหมายที่ฉันส่งไปใช่ไหม เออ ใช่ครับ ผมมาตามจดหมายครับ ยังไงก็เถอะ ฉันชื่อหลิงนะ ฉันเป็นเจ้าของแลบในเมืองแห่งนี้ ขอบคุณที่มานะ เออครับ แล้วมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ คืออย่างนี้นะ เธอต้องนำชุดดำน้ำลงไปในทะเลสาบ แล้วฉันต้องการคนที่มาเปิดใช้งานผลงานวิทยาศาสตร์ของฉันข้างล่างนั้น ถ้าเธอสามารถเปิดใช้งานลูกสุริยะได้ห้าอันในมหาสมุทร เธอเอาชุดดำน้ำนั้นไปได้เลย ฮะ จริงเหรอ นี่คือหน้าตาของลูกสุริยะนะ จำไว้ให้ดีล่ะ อย่าไปเปิดผิดนะ เธอควรเอาเคียวไปกำจัดขยะด้วยนะ ถ้าเธอเปิดมันได้ แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น เพราะ เพราะจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนแหละ <laughs> ฉันแค่พูดไปงั้นแหละ เธอจะต้องมีคำถามแน่นอน แต่ค่อยว่ากันทีหลังนะ แล้วก็นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จำไว้ว่า ลูกสุริยะคือกุญแจสำคัญสำหรับการฟื้นฟูมหาสมุทรของเรา แล้วก็ฟื้นฟูปะการังที่กำลังป่วยอยู่ด้วย เออ ครับครับครับ แล้วก็นี่ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆของฉัน ฉันจะให้เจ้าหุ่นยนต์ คิวเบิลไปกับเธอด้วย เธอจะรู้ว่าต้องทำยังไง เมื่อเธอดำน้ำลงไปแล้ว บอกฉันด้วยล่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ฉันจะกลับไปที่แลบแล้ว โชคดีนะเมลเกต บ๊ายบาย เออครับ บ๊ายบายครับ ต้องลงไปดำน้ำ เอาเคียวลงไปด้วย แต่ถ้าจะไม่ผิดเราตีขยะเราตีสองทีใช่ไหม เราควรอัปเกรดเคียวก่อนหรือเปล่า วันนี้ก็คงจบกับการที่เราต้องไปไล่จับแมลงแหละ นี่ไงพูดถึงก็เจอเลยหนึ่งตัว โป๊ะ พุชมอช ได้มาแล้ว ผีเสื้อออสซัม แล้วก็เจ้านี่คืออะไรเอ่ย น่าจะขายได้อยู่ เอามา เราต้องเอามันมาให้ได้ นี่เขียวแล้ว ผีเสื้อหางกระดิ่งเสือ <laughs> ไม่ใช่ หางติ่งลายเสือ แล้วก็เจ้านี่เต่าทอง ของใหม่ต้องเอาไปบริจาคด้วย เจ้าตัวนี้ อุ้ย เชี่ย วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก เอาหาย หาย หาย วิ่งตามมาจับนั้นหายเฉย เออ มีอะไรถูกๆขายให้ผมกินบ้างครับ ขั้นต่ำก็เจ็ดสิบเหรียญนะ ฟื้นฟูพลังงาน ยี่สิบห้า ไม่เอาครับ ผมอยากอัปเกรดบ้าน ผมอยากได้ห้องครัว แต่ว่าผมไม่มีเงินอัปเกรด เอาของมาบริจาค ผีเสื้อหางติ่งลายเสือ เต่าทอง บริจาคไปสองชิ้น มาหาแร่ทองแดงกันสักหน่อย คือชั้นนี้ไม่มีเลยแร่ทองแดง ไปชั้นถัดไปก็ได้ นี่ไงแร่ทองแดง เจอเป็นฝูงเลย ตีมา ตีมา ตีมาเรื่อยๆ อุ้ย เจอหลุมด้วย <laughs> แล้วก็นี่ รู รู ไป มันจะไปสู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้ เปลืองพลังงาน เปลือง เปลืองโคตร เปลืองโคตร <laughs> เหลือสิบเก้าแล้ว ไม่ตีแล้ว ตีไม่ได้แล้ว ก่อนไปขอกำจัดเจ้านี่ นี่ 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 ตีไป ตีไป ไม่ได้ของด้วย เอาเถอะ ไม่สนใจอะไรแล้ว กลับมานอนตั้งแต่หัวค่ำเลยแล้วกัน เตียง เตียง ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน ฟื้นฟูพลังงานให้ข้าหน่อย เข้านอน จดหมายใหม่ เออ อะไรเนี่ย ฉันดีใจได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับชาวนาคนใหม่ ในสตาร์เลททาวน์เป็นความจริงเหรอ คุณทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในทุ่งนาของคุณ ลองใส่ปุ๋ยนี่ดูสิ นำไปใช้กับดินที่ไถพรวนแล้ว มันจะเพิ่มโอกาสในการเก็บเกี่ยวพืชผลของคุณ ให้มีคุณภาพสูงขึ้น ซึ่งจะได้เหรียญมากขึ้น เมื่อคุณนำไปขาย จากเจฟสมิธ ภาคีชาวนา เออครับ ผมรับมาแล้ว พรุ่งนี้มารวมกันที่ทะเลสาบนะ เพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ มีอาหาร ทานเล่นในเทศกาล ดังนั้นอย่าลืมเตรียมของอร่อยไปด้วยล่ะ ให้มาตอนเก้าโมงจนถึงบ่ายสองนะ จากนายกเทศมนตรี ฉันกลัวเมื่อคุณเรียกฉัน แต่จงเปิดทางที่เธอมีสู่บ้านของฉัน นี่หมายความว่าฮูมานต้องมาเยี่ยมฉัน ฮะ ฮูมานเหรอ คืออะไร เข้าใจว่าคุณจะพบวิธีการรักษาเกาะแห่งนี้ ออกจากฟาร์มของคุณมาที่บ้านของฉัน ถ้าสับสนก็ดูจากภาพวาดที่ฉันแชร์ให้สิ เออ ที่แชร์มาเหรอ มันต้องอยู่ใน quest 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 ฝันในตำนาน ไม่มี <laughs> ไม่มีภาพที่แชร์ให้ ก่อนอื่นนี่ผลผลิต โอ้ย จะเก็บผลผลิต ถ้าจะไม่ผิดมันใช้เคียวเก็บได้ แล้วก็เก็บง่ายกว่าด้วย ฟันเข้าไป นี่ไง เก็บโคตรง่าย แต่เปลืองพลังงาน แต่ว่ามันช่วยประหยัดเวลาไปเยอะเลย เก็บได้ก็ขายทิ้ง แล้วก็รดน้ำผักที่เหลือ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิด ถ้าลงไปใต้ทะเลให้เตรียมเคียวไปด้วยดังนั้น นี่ เราจะเอาเคียวไปอัปเกรดกัน ถ้าจะไม่ผิดมันใช้เคียวแล้วก็แท่งทองแดงสำริด แต่ร้านพาวโบมันเปิดกี่โมงเนี่ย เก้าโมงจะถึงหกโมงเย็น เดี๋ยวค่อยไปละกัน เราไปพบหัวหน้าเผ่าที่อยู่ทางขวาของไร่ของคุณ นี่ไง ทางขวา มาทางนี้ ทางขวา เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มาแล้วก็งง มีอยู่แค่นี้เหรอ มนุษย์ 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 ชิงปรากฏกาย ข้าคือหัวหน้าเผ่า ขอบใจที่มานะมนุษย์ เออ คุณเป็นตัวอะไรเหรอครับ อืม จะว่าไงดีล่ะ ข้าคือหัวหน้าเผ่า เป็นยักษ์นะ ข้ารอเจ้ามานานแสนนานแล้ว เจ้าคือคนในพรหมลิขิตของข้า มาทางนี้สิ มาดูตรงนี้ เออ ตรงนี้ ตรงไหนเหรอครับ อ๋อ ไอเสานี่เหรอ เมื่อกี้ผมก็ดูอยู่นะ ทำไมต้องเดินไปทางนี้ด้วย เจ้าเห็นตัวอักษรพวกนี้ไหม แต่เจ้าคงไม่เข้าใจมันหรอกถ้าเจ้าเห็น เออ ผมก็ไม่เข้าใจแหละ แต่ผมเห็นนะ เจ้าไม่เห็นถึงพลังแห่งแท่นบูชา แต่เจ้าต้องเห็นมัน เพราะว่ามันคือสิ่งจำเป็น มันคือกุญแจสำคัญ คือการช่วยเทพธิดาของเรา ช่วยเทพธิดา แล้วโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างจะหายไป หายไปเลยเหรอ ตอนนี้ได้เวลาเริ่มพิธีแล้ว เออ เริ่มพิธี แล้วผมต้องทำอะไรบ้างนะครับ ไม่ต้องทำอะไร แค่ยืนอยู่ตรงนั้นก็พอ มันอาจเจ็บนิดหน่อยนะ แต่อย่าลืมตาล่ะ หลับตาไว้ จะเริ่มในอีก ห้า สี่ สาม สอง เออ สองหายครับ ตอนนี้เลยเหรอ ไม่ต้องพูดมาก เริ่มเลย อย่าแท่นใบที่หนึ่ง จงแปลงแสง ใบที่สอง แปลงแสง สาม สี่ ดูดูแล้วมันก็สีธาตุพอดีนะ ดินน้ำลม ไฟ แล้วตัวเราก็บิดงอไป นี่คือการระลึกชาติหรือว่าท่องเวลากันแน่ เห็นไหม เสร็จเร็วใช่ไหมล่ะ ตื่นได้แล้วเจ้ามีพลังแห่งธรรมชาติแล้ว ตอนนี้เจ้าคือเซียน เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิด คุณพูดถึงเทพธิดาสินะ ใครคือเทพธิดาเหรอ เทพธิดาจะตอบกับเจ้าในไม่ช้านี้ แต่ว่าเทพธิดาไม่ใช่ข้าหรอกนะ เตรียมตัวไว้ เจ้ากำลังจะพบกับเทพธิดาแล้ว ไปที่วิหารริมทะเลสาบสิ ที่นั่นคือบ้านของท่านเทพธิดา เออ วิหารริมทะเลสาบ อยากให้ข้าพูดอีกครั้งหนึ่งนะ ข้าต้องพักผ่อนแล้วหลังจากทำพิธีกรรมนี้ ข้าเหนื่อยซะเหลือเกิน ข้าจะคุยกับเจ้าอีกครั้งนะมนุษย์ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ไว้ทีหลัง bye bye เออ เดี๋ยวก่อนสิ ยังไม่รู้เลยวิหาร วิหาร วิหาร สำหรับวิหารแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราเปิด map ดูก็ได้แล้ว ตอนนี้เรามีดวงตานิมิต คุณได้เปิดสัมผัสที่หกของคุณแล้ว ตอนนี้คุณสามารถอ่านและเข้าใจภาษาโบราณได้แล้ว เดี๋ยวจะลองไปอ่านดู quest กระเด้งเลย ไปพบเทพีที่วิหารริมทะเลสาบ แล้วก็ขอเก็บอันนี้ก่อน ไม่ได้ถือต้นไม้ลูกกวาด ริมทะเลสาบคือตรงนี้ วิหารริมทะเลสาบ เอ้ย มาถึงสักทีวิหารริมทะเลสาบ มีแต่ดอกบัวแล้วก็รูปปั้นเหรอ เออ อะไรอะไร จุดๆมาแล้ว เมลเกต สุดท้ายนี้ เวลาของข้ามันสั้นจริงๆ เออ เสียงใครเอ่ย เอ้า ตัวเราหาย หายไปไหนเอ่ย เอ้า warp ออกมาเหรอ warp ออกมาทำไม warp ออกมาแค่นี้ แท่นบูชา พวกเขากุญแจที่จะชุบชีวิตให้ข้าและรักษาเกาะแห่งนี้ ฮะ กุญแจ อันนี้เหรอคือกุญแจ เอาน้ำมาเติมใช่ปะ เริ่มต้นด้วยการถวายที่แท่นบูชาแห่งนี้ ได้รับพรจากข้าเป็นการตอบแทน เพื่อข้ามผ่านวิหาร จะช่วยเดิน เออ เดินอะไรครับ การเดินคือ การเดินคืออะไร ผมเดินเป็นอยู่แล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องมาดูตรงนี้ นี่ไงครับ แท่นวิหารบูชา คุณสามารถบูชาสิ่งพวกนี้ได้ เออ เห็ดทัฟโฟ <laughs> เห็ดมอเรล จะไปเห็ดทัฟโฟตลอดเลย วาซาบิ หัวผักกาด แครอท ดอกเดซี่ สามอันนี้คือได้จากการทำฟาร์ม ส่วนอันนี้เก็บของป่ามา ส่วนอันนี้ไม้สิบ หินสิบ ไฟเบอร์สิบ ยางไม้สิบ แล้วก็เมล็ด เมล็ด เมล็ด อย่างละห้า แต่มันให้บริจาคห้าชิ้น เราจะห้า เราจะสี่อย่างนี้ แล้วก็เมล็ดอันไหนก็ได้ห้าชิ้น ส่วนไอ้อันนี้จะเป็นพวกของหน้าฤดูร้อน ฤดูหนาว ของใต้ทะเล อันอื่น เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเปิดตาทิพย์แล้ว เราต้องเข้าใจสิ ทำไมมันไม่เข้าใจ <laughs> ตาทิพย์ไม่ทำงาน ก่อนที่เราจะเอาเคียวไปซ่อม เราขอมาดำน้ำกันก่อน ร้านพาโบมันปิดประมาณหกโมงเย็น ดังนั้นเราควรกลับไปสัก สี่โมง ปะการังมีแต่ขยะ นี่เหรอแท่นวิหาร ต่อไปลูกสุริยะ นี่ไงลูกสุริยะ เก็บไป เปิดแล้ว เปิดแล้ว นี่ไง มาจุกรูอยู่ข้างบน เฮ้ย <laughs> เอามาติดตั้งตอนไหนวะเนี่ย โคตรไฮเทคอะ นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ไง ต่อไปมีแสงออกมาพุ่งมาแล้ว จะเกิดเป็นซุปเปอร์โนวาครั้งยิ่งใหญ่ นี่ไง ฟื้นฟูปะการังเรียบร้อยหนึ่งจุด เราต้องฟื้นฟูทั้งหมดห้าจุด เปิดใช้งานลูกสุริยะห้าอัน ฟื้นฟู ปะการังห้าจุด เออ มันก็ต้องทำคู่กัน ที่เราต้องฟื้นฟูถัดไปก็คือมีสองอันนี้ น่าเสียดายที่แบบว่าอยู่ใต้ทะเลแล้วมันแดชไม่ได้นี่แหละ เดี๋ยวรอลูกนี้เปิดก่อน เออ เอาติดขยะด้วย โอ้โห ต้องมาเปิดขยะ เปิดขยะ เปิดให้หมด นี่ โอ้โห พลังงาน <laughs> ลดอย่างไว ได้หีบแบบนี้ เดี๋ยว ถ้าเอาไปเปิด เราจะ เราจะเสียประมาณ ยี่สิบ ก็ถือว่าคุ้ม เดี๋ยวก่อน สาหร่ายทะเล ไม่ใช่ ปลาดาวทะเล เก็บมา ค่า stamina ของคุณเริ่มต่ำลงแล้ว นี่ครับ กินเข้าไปลูกอม ลูกกวาด กินให้หมด กินให้หมด มันไปอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ลูกสุริยะ เออ นี่ไงบนปุ๊บเจอปั๊บเลย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเปิดทางให้มัน เอ้ย แล้วตรงนี้ก็คือโล่ง โล่งโล่งเลย เอาล่ะ กลับบ้านก็ดีกว่า พูดเป็นเล่นเอาของมาบริจาคสิ นี่ไงเรามีของมาบริจาค สองชิ้น ปลาดาวบริจาคไปแล้ว น่าจะปลาดาวจากถังขยะเอาไปบริจาค เฮ้ ราฟาเอล ฉันเอาของมาอัปเกรด เออ ก่อนอื่นขอเปิดหีบก่อนแล้วกัน เปิดหีบไปสองชิ้น <laughs> ขยะแปรรูป รองเท้าแตะเงิน ช่างมัน อัปเกรดเครื่องมือ เออ จะอัปเกรดเคียว ใช้ไม้ด้วยยี่สิบ <laughs> กลับไปเอาไม้ก่อน เออ เอาไม้เอาไปหมดเลยละกัน เดี๋ยวเราเอาไปบูชาด้วย หินถ้าจำไม่ผิดใช้สิบ เอาไปเกินไว้ก่อน ยางไม้ประมาณสิบ แล้วก็เมล็ด <laughs> มีไม่ถึงห้าเลยสักอัน ไฟเบอร์ เมล็ดเอามาให้หมด เดี๋ยวเราไปเก็บข้างทางเอา แล้วก็ของป่า ไม่ใช่สิ นี่ ดอกเดซี่ เอาออกมา เอาออกมา มันต้องใช้กี่ชิ้นนะ เอาไป เอาไปหมดเลยแล้วกัน แล้วก็ขายอันนี้ไปแทน ขายอันนี้ไป นี่ ดอกโบตันเอามา ห้าชิ้น แล้วก็หัวผักกาดเอามา แปดชิ้น เดี๋ยวค่อยเอามาคืน ของอันไหนที่ขายได้เราก็ขายไป หิน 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 <laughs> ทำไมไม่รวมอยู่อันเดียว ของขวัญจะหีบเอามาบริจาคก่อน นี่ ด้วงด้วย ได้ของตอบแทนมา กระจก ยี่สิบชิ้น เออ ราฟาเอล กลับมาอัปเกรดของแล้ว อัปเกรดให้หน่อย เครื่องมือ ขวาน เออ เงินพันห้า ทำไมไม่ดูตั้งแต่แรก โอ้ย ต้องใช้เงินพันห้า เออ ตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมด เก้าร้อย กว่า เออ อัปเกรดไม่ได้ ช่างมันแล้วกัน นี่ครับ ของบริจาค อันนี้บริจาคไป นี่ นี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อีกชิ้นหนึ่ง ใส่ไม่ได้เลยสักอัน <laughs> ห้าชิ้น แล้วก็ ไออันนี้ นี่ดอก ดอกอะไรเนี่ย หัวผักกาดก่อน แล้วก็ดอกเดซี่ แครอท กับอันนี้ยังไม่ได้ วันนี้ก็คงต้องมาหาของบริจาคแหละ นี่ไง แมลง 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 น่าจะขายได้ราคาดีตรงนี้ ไม่เคยเช็คราคา Push Moss ได้มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาเช็คราคา Push Moss กันก่อน ได้เมล็ดเมเปิลมา ตอนนี้เมล็ดเมเปิลของเรามีสี่แล้ว ยังไม่พอ ยังไม่พอ อืม โอ้โห ไวมาก ไวมาก ขึ้นยังไวเลย ปุ๊บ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  เต็มอ่ะ เฮ้ย หาเมล็ดนี่แหละ หายากชิบหายเลย ต้องไปเขย่าต้นไม้ เขย่า นี่ เตะเลย ผัก เอ้ย เมล็ดโอ๊ต ครบหรือยัง ห้าชิ้น โอเค ครบแล้ว แต่ก่อนกลับนี่ แมลง แมลงเดินผ่านหน้าไม่ได้ ต้องจับอย่างเดียว จับ พุชมอสอีกแล้ว โอ้ย หามาจนดึกแล้ว <laughs> ยังไม่เจอเลย วาซาบินี่ เราน่าจะเก็บไว้แฮะ คราวนี้เจออะไรเราจะเก็บไว้แล้วกัน ไม่เอาไปกิน ไม่เอาไปใช้แล้ว อ่ะ ดอกไม้เก็บมากินแล้วกัน ช่องเต็ม ของที่ไม่จำเป็นก็คือ ก้อนหินห้าชิ้นเอามาทำไม เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ เดี๋ยวลงเหมืองทีก็ได้เป็นร้อยก้อนหิน นี่ไง แต่ก่อนอื่นนี่ เมล็ด เอามาบริจาคก่อนห้าชิ้น ชิ้นปลดล็อกเรียบร้อย ได้เครื่องรีไซเคิลมา เออ เข้า cutscene อีกแล้ว โอ้โหดอกไม้เรืองแสง <laughs> ดอกบัว ดอกบัวเรืองแสงแล้ว เทพธิดาออกมาหรือเปล่า เทพีเอ๋ย เจ้าจะออกมาให้ข้าเห็นไหมเอ่ย ไม่อะ เจ้าทำได้ดีแล้ว เออครับครับ ผมทำได้ดีแล้วครับ ดื่มนี่สิ เพื่อที่จะได้รับพรของข้า ตอนนี้เจ้าก็สามารถใช้ศาลเจ้าของข้าได้แล้ว เจ้าจงใช้ทางเดินได้อย่างอิสระท่ามกลางคนอื่นๆแล้ว ฮะ ทางเดินอิสระเหรอ นี่ น้ำเต้า น้ำเต้า น้ำจากใน <laughs> น้ำเต้า มา เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็หยิบออกมาดื่ม อึก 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 ยา เหมือนช็อตฟิล โอ้โห รสชาติห่วยบรมเลย <laughs> ดูจากหน้าก็รู้ ปลดล็อกความสามารถในการใช้สาร teleport พรของเทพี นี่คือสาร teleport แล้ว แล้วก็นี่ เครื่องรีไซเคิลได้มาแล้ว เฮ้ย สารตรงนี้ก็เปิด ปลดล็อกปลาน้ำจืดน้ำเค็ม นี่ไง มีปลาทุกอย่าง โอ้ มีของทะเลด้วย มีแมลงด้วย <laughs> มี มีทุกอย่างเลย แล้วก็นี่เหรอ สาร teleport จุดที่ teleport ไปได้ก็จะมีท่าเรือกับบ้านของเรา เราไปบ้านละ มืดแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว แล้วก็ขอมาเข้านอนกันละ เข้านอนไป เอาล่ะครับ สำหรับวันที่เก้าของเราก็จบลงไปแล้ว เราได้สูตรคราฟรั้วมาประตูด้วย แล้วก็กระเบื้องปูพื้น แล้วก็ได้สูตรครับแมลงอบแห้ง แต่ว่าต้องมีห้องครัวก่อนนี่แหละ ได้เงินมาพันสี่ รวมแล้วก็เป็นสองพันสี่ อัปเกรดบ้า อัปเกรดบ้านยังไม่ได้ แต่อัปเกรดเคียวได้ เราควรอัปเกรดเคียวก่อน เพราะว่าเราต้องไปทำภารกิจที่ว่าเปิดใช้งานระบบสุริยะนั่น เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า และถ้าหากว่ามีข้อติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย